พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่าคณะพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.ได้แจ้งข้อหาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพันตำรวจโทคริสปริยเกตอีกสองข้อหาคือข้อหาการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะส่วนอีกหนึ่งข้อหาคือมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวนกรณีนี้เนี่ยมาจากการยื่นบัญชีทรัพย์สินให้กับปปช.ตรวจสอบค่ะซึ่งทางพนักงานสอบสวนเขาไปพบว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และพันตำรวจโทคลิตร่วมกันกับเสี่ยอังชลบุรีตกแต่งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จโดยเสี่ยอังถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานกระทำความผิดและแจ้งความเท็จนอกจากนี้ยังพบว่ามีเจ้าหน้าที่ปปช.อีกสามคนร่วมกันตกแต่งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จโดยบก.ปปป.ได้ส่งสำนักสำนวนนะคะให้กับปปช.ไปแล้วช่วงค่ำวานนี้ค่ะ
ขณะที่ผลสอบปมขัดแย้งนะครับกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชุดที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นก็มีผลสรุปในรอบแรกซึ่งจากการตรวจสอบเรื่องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก่อนพลตำรวจเอกวินัยทองสองในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายระบุว่าคณะกรรมการเนี่ยมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกับศาลเชื่อว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีส่วนร่วมในการกระทำผิดจริงโดยเป็นการกระทำเข้าข่ายฟอกเงินเพราะว่ามีเงินจากบัญชีม้าของเว็บพนันไปถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ครับ
คณะทำงานได้ได้ ประชุม ปรึกษาหารือวางประเด็น และเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามา ทำการสอบถามนะครับ จำนวนทั้งสิ้น เกือบสามสิบรายนะครับตามรายชื่อ นะครับ ก็เป็นผู้ที่อยู่ทั้งสองฝ่ายอ่ะคือทั้งฝ่าย ฝ่ายของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับและอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายที่กล่าวหาท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับ กรรมการที่ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะได้ตรวจดูพยานหลักฐานต่างๆแล้วเราเชื่อไปในทางเดียวกันกับที่ศาลออกหมายจับคือมีการร่วมกระทำผิดจริง
ส่วนการตรวจสอบพฤติกรรมของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะซึ่งเป็นกรณีที่ต่อเนื่องกันคณะกรรมการได้เรียกนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเนี่ยเข้ามาพร้อมกับพนักงานอีกสองคนมาให้ข้อมูลในวันที่สิบเมษายนนี้ค่ะทางพลตำรวจเอกวินัยบอกว่าหากพบความผิดก็จะชี้มูลอย่างตรงไปตรงมาและรายงานตรงต่อนายกรัฐมนตรีคาดว่าการตรวจสอบอยู่ในกรอบหกสิบวันค่ะ